นี่เราก็จะมาดูความแตกต่างของ การ เข้าชั่งน้ำหนักของรถบรรทุกนะครับ อันนี้ผมอยู่ ถนนหมายเลข32ครับ ช่วงสัพพยาครับชัยนาทนะครับผม เมื่อสักครู่ก็จะมีป้ายของ ด่านชั่งน้ำหนักนะครับ ให้ทำตามระบบของเขานะครับ คืออันนี้มันเป็น เรียกอะไรข้างนอก ด่านข้างนอกกันนะไม่ใช่ในมอเตอร์เวย์ มันก็จะเอานี่มีรถสวน ย้อนสอดมาดิ เนี่ยระบบเขาจะให้ทำตามนี่นะครับรถบรรทุก ก็จะให้วิ่งเลนซ้ายนะครับ จะต้องวิ่งผ่านระบบของเขานะครับ นี่ครับ มันต่างกับมอเตอร์เวย์ตรงที่มันไม่มี barrier กั้นให้เป็นช่องเฉพาะรถบรรทุกวิ่งเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ นี่ครับรถบรรทุกบางคันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนาะ นี่ครับเนี่ยมีป้ายบอกจุดนี้อันนี้ก็ผมกำลังจะวิ่งเข้าระบบของเขานะครับ ในมอเตอร์เวย์เขาจะมี barrier กั้นเป็นช่องไปครับ รถเปล่าก็ต้องเข้านะครับเพื่อนๆไม่เข้าก็โดนอีกนะครับ เนี่ยเข้ามาปุ๊บ มันก็จะบอกว่าผ่านได้หรือผ่านไม่ได้ในมอเตอร์เวย์ก็เหมือนกันครับ เขาให้บังคับให้รถเข้าเลยนะครับ ทั้งรถเปล่ารถหนักนะครับ ถ้ารถคุณ เข้าไปในระบบแล้วมันบอกว่าผ่านได้คุณก็ออกมาจากระบบไม่ต้องวิ่งเข้าตาชั่งครับ ก็คงพอจะเข้าใจกันนะครับ ระหว่างด่านข้างในกับด่านข้างนอก